ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มันไม่มีนะครับ คันเครื่องสำอางเฉยๆนะครับผม ก็เลยแกะเล่นนะครับ อืมอยากจะหันควับไปจังเลย
กามิน 드라이기, 가민 드라이기.
อยากจะหันควับไปจังเลย
Good.
Hey,
Why?
my studio now, only you and me.
Okay. Yeah.
ทีมงานทีมงานอยู่ เยอะนะครับผม
Only Charlie, Charlie Studio, you and me first time.
Yes.
Charlie Studio, you and me, only you and me first time.
Yes.
Every day many people.
ตรงนี้นะ แต่รอบๆอ่ะเพียบ แต่ว่า
Hey!
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอืม
Where is
อืม three two one ควับ
아, 독자.
เอ้ย wait wait Charlie wait โอ้ยโอ้โห
Yes.
yes
Good. สบาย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 
สบายสบาย
สบายสบายสบาย
Happy ไหม today?
มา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  มา
You you say again ไงกามิน
มา
you say บะมีบะมี
บามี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 
บะหมี่ same same.
Who are you? บามีบามี I I want I want stretching. I want stretching. Hut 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 hut. Oh. 네. Yes, I'm good.
어, 어. Charlie,
ถ้าถ้า แปลกก็มา
you and me, be boy. You, you, you can, I can.
ถ้าแปลกก็มานะครับ มาดูกายกรรม อ่ะ ว้าว สุดยอดเนี่ยใครที่บอกเชื่อผมยังว่าไอ้ที่บอกว่าแบบเป็นห่วงเขาเหมือนเขาอายุสามขวดเขาสามสิบเอ็ดแล้วนะครับแล้วเขาแข็งแรงกว่าแฟนเพื่อนๆเป็นร้อยเท่านะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเขากับการกระแทกนิดหน่อยแล้วก็มาด่าผมข้ามคืนนะผมจะบอกให้ว่าเขากระแทกตายโดนกระแทกเลย คือเขานี่เอาปิดมาหน่อยเซ็นเซอร์ด้วยหัวของผมเองอืมเอาหัวเซ็นเซอร์อืม คือเขาแข็งแรงโคตรนะครับ You stronger yep
I'm stronger. Uh, here.
อ่า you you
In, in me.
อ่ะอืม เขาแข็งแรงมากนะครับไอ้ที่ยุงกัดแล้วมาด่าผมเนี่ย พวกคุณนี่สุดยอดจริงๆมดกัดยุงกัด เขาโคตรแข็งแรงเออดูดิ อือหือ
Mm-hmm.
ไม่อยากจะเคส
M.
อือหือ
Mm, mm, mm.
แม่งเอ้ย อ่ะมาเข้าเรื่อง <laughs> นี่ก่อนเมื่อวานเนี่ย Love love night you เจ็บเจ็บเยอะ ผมจะเล่าให้ฟังคือด้วยด้วยเมื่อวานน่ะตรงตรงที่เรานั่งกันนะครับผมด้วยเมื่อวานเนี่ยมันเป็นตรีมชุดนอนเนาะเพราะว่าพอมันเป็นตรีมชุดนอนเนี่ยผมเลยบอกว่าการขายของมันมันจะยากหน่อยนะครับมันอาจจะแบบดูน่าเบื่อแล้วการนั่งโซฟาผมคนนั่งโซฟาแล้วปวดหลังมากนะผมแก่แล้วอะ
Yes.
ก็คือผมจะบอกให้ว่าก่อนเข้าไลฟ์เมื่อวานโอ้โหเขาอยากลองกินอาหารไทยเยอะแยะมากเลยเมื่อวาน you taste food ไทย แซ่บ
แซ่บ
ต้มแซ่บ
ตุ้มแซ่บ
ลาบหมู
ปลาหมู
หอยแมลงภู่ Yesterday you eat it you eat อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยทุกอย่างนะครับแล้วก็กินไฟเบอร์ไปอีกสองซองนะครับคือคือด้วยด้วยกามินเนี่ยเป็นคนที่ที่ขับถ่าย ยากมากกว่าคนปกติทั่วไปมากๆเลยนะครับเมื่อวานเขาก็เลยกินแบบเยอะแยะมากมายแล้วก็กินไฟเบอร์ไปด้วยแล้วอาหารมันก็คงตีกันอ่ะแต่ก็ เรียบร้อยก็เข้าห้องน้ำไปแป๊บเดียวเองนะครับผมแข็งแรงแข็งแรงอยู่แล้ว อืมก็เลยบอกเพื่อนๆว่าอย่าไปเครียดอย่าไป อะไรเยอะเขาแข็งแรงกว่าผมอีกผมจะบอกให้แข็งแรงกว่าเพื่อนๆเยอะด้วย ทุเรียนไม่ได้กินนะครับทุเรียนปลอมถ้ากินนั้นไปนะต้องไปโรงพยาบุยนะฮะ you know โรงพยาบุย
ลงพยาบุย
อ่า
I don't know.
โรงพยาบุย
No.
อืม
Charlie, you skin, you 했 했어?
แห้ง longer Thai say แห้งแห้งแบบ don't don't water yes yeah yeah
행, you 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 했 했어요?
don't
했
ไอเตอร์ไอ เตอร์
Don't, don't, don't.
ดอนดอนดอน
Nothing?
Nothing.
Why you, you, your skin, please?
Don't have.
Why?
อ้าว don't have.
Why?
นี่สตูดิโอ
Oh,
อ๋อ
you, you.
จะกำกันละมังกันละมัง ทำมันเป็นห่วงทำเป็นเป็นห่วง เอาคงเอาครีมมาทาให้ เอาอะไรมาวะน่ะ อ่ะ เออ
You, nothing.
ย่า
Hey, you feel worried. You everyday makeup.
อิจฉากันนะเด้ Same เนี่ย you see อิจฉากันนะเด้
อิจฉา
อันแน่หนุ่มๆถึงกับอิจฉากัน Hey, your fan club boy jealous me.
Why?
You แบบ your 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 fan club boy want you send me เนี่ย now อืมอิจฉากันนะเด้อืมอิจฉากันนะเด้
สุกาคุจังいらっしゃいませ
อืมอะไรใครจะเสิร์ฟอาหารญี่ปุ่นตรงไหนนะฮะ You say um Japanese yep.
いらっしゃいませ Welcome.
Um Japanese yep.
いらっしゃいませ Welcome.
โอมามิอ่ะ
Man man うまいうまい
อ่ะ
อร่อยอร่อยうまい
อุมา
Yes おいしい girl girl おいしいおいしいおいしい man うまいうまい
And I love you อ่ะ
あ愛してる
I shit I shit
愛してる
I shit
Yes.
เก่งนะครับ ผมว่ามีเขาไม่ได้พูดแค่ Japanese ได้นะเขาอาจจะพูดไทยได้แต่ว่าแกล้งทำเป็นแบบว่าแกล้งทำเป็นพูดไม่ได้อยู่นะ คงเซอร์ไพรส์น่าดู นี่อยู่ต้องอ้าวหมดละ
Oh, I'm I'm finished.
อ๋อ กินไปตอนไหนวะเนี่ยอืม
You eating?
Sweet.
Sweet.
Wow, very sweet, sweet.
Yes, I know.
Wow, if ยิ่งแบบ now together sweet sweet.
Yes. <laughs> Together sweet sweet. フガクちゃんチャーリー。
อืม
Nothing, nothing.
ผมเป็นผู้ชายอันตราย ได้โปรดอย่าอยู่กับผมสองคนแบบนี้ ผมเป็นผู้ชายอันตราย Hey, I'm not sure. ผมเป็นผู้ชายอันตราย ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ กามิน ม อะไรวะฟิลเตอร์วะเนี่ยว่าแว็บก็ว่าทำไมหน้ากูหล่อโธ่ใส่ฟิลเตอร์ โธ่ กูนึกว่ากูดูดียามค่ำคืน แม่งเอ้ยว่าแว็บไปว่าแว็บมา ใช้ฟิลเตอร์อยู่นี่หว่า ว่าแล้ว I think I หล่อโอ้โห
โอ้โห
ฟิลเตอร์
Filter. You love filter? Filter. You love filter?
อืม
Filter very good.
เออ
อืมอืม You like filter? Wait.
กะละมังกะละมัง
잠깐만 잠깐만 깔라망 no no.
you อ้าว Hey you talk with friend อ่ะ
Why? You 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 mama made?
Yeah I
Oh yeah!
มาม่า
I I want kimchi eh, kimchi join mama mama mama. <laughs> ทุกคนทุกคน Today Charlie and me only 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 cat.
อุ้ยไปหลอกคนดูทีมงานอยู่กันเต็มเลย
Charlie, you you go out?
ไม่กลัว
My go Okay. I uh I can hear sleep. Today here <laughs> you what you why face? I can hear stay.
Yes
<laughs> Really?
you can. I'm อันตราย you know ร้านก็ไทยสิอันตราย
On the line,
อืม ชาลีอันตราย
on the line, uh, on the line, on the line.
อืมใครขำตกนรก
ทุกคน I'm here today here.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ